ชีวิตกิจวัตรประจำวันยายเนาะ ยามมื้อเช้านึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินให้พ่อใหญ่ดูไปเฮ็ดงาน เสร็จแล้วยายก็สิมาตัดแต่งต้นถั่วเนาะพี่น้อง ถั่วฝักยาว ตัดแต่งเอาใบที่มันแก่แล้วพี่น้อง ใบที่มันแก่กินสารอาหารแล้วบ่มีประโยชน์เนาะ เราต้องตัดออกพี่น้อง ตัดออกให้มันไปเลี้ยงลำต้นมัน ไปเลี้ยงดอกเลี้ยงฝักมัน แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้ออกดอกออกฝักดอก แต่ว่าเราต้องตัดแต่งไว้ ถ้ามันเป็นใบดกคลุมเครือกันไป เพลี้ยก็สิขึ้นพี่น้อง เป็นเพลี้ยแล้วก็เฮ็ดให้พืชมันบ่ได้รับ เขาเอิ้นว่าอากาศเนาะ นี่ ตัดเสร็จเรียบร้อยยายก็สิเอาไปให้ปลาพี่น้อง ปลาอยู่บ่อ บางมื้อก็ได้กินผักบุ้ง บางมื้อก็ได้กินผักต่างๆแหละพี่น้อง บักหุ่งสุก มะละกอสุกนี่ก็สุกตลอด ให้กินตลอดพี่น้อง สับเปลี่ยนกันไปเนาะ เพราะว่าเราบ่ให้หัวอาหารแหมพี่น้อง เราให้อาหารแบบธรรมชาติเนาะ เป็นกล้วยสุก เป็นมะละกอสุก เป็นผักจั่งซี้ ใบถั่วจั่งซี้ก็มักเดะนี่พี่น้อง โยนลงนี่บ่ทันโดน คาบวนเวียนวนเวียนบ่ทันพอคาวเรียบร้อย เบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิมาบ่ รู้เดะพี่น้องว่าเราถือกล้องไปเราสิถ่ายภาพนี่สิ สิบ่มาเลย ถ้าสมมุติว่าเราบ่ เราโยนลงแล้วเราย่างหนีนี่ โอ๊ย วึบวับวึบวับแป๊บเดียวพี่น้อง เกลี้ยงตับ อันนี้รู้ รู้เลยว่าเราสิถ่ายคลิป รู้เราว่ามีกล้องจั่งซี้แหม เพิ่นสิบ่มาเนาะ ที่จริงโยนลงจั่งซี้นี่มันบ่พอห้านาทีเดะพี่น้อง มันสิคาบวนเวียนวนเวียน มันสิเบิดเลยเดะ อันนี้เงียบกริบนี่เห็นบ่ เทิงน้องหมาน้องแมวก็ย่างนำยายเนาะ ไปนั่งอยู่ตะฝั่งนำยาย เพิ่นก็เลยย้านน่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ เพิ่นสิเงียบจั่งซี้ล่ะ นี่เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วพี่น้อง นี่เพิ่นก็จะคาบไปจั่งซี้ล่ะ บ่ทันพอโดนเนาะ เกลี้ยงล่ะพี่น้อง ชีวิตคนเราบ่อิหยังมากมายยายว่าเนาะ คือเราอยู่แล้วถึงมันสิเป็นทุ่งนาความสะดวกสบายก็บ่มี แต่ว่ามันก็ดีพี่น้อง มันสบายใจ เสร็จแล้วยายสิมาสลับน้ำเนาะ สลับน้ำให้มันไปต้นยางนา มันสิมีสายน้ำอยู่สามสิบเอ็ดสายพี่น้อง สิเปิดครั้งละสิบสายเนาะ กลับมาผัดได้เห็นปลาติ่งมอมมำมอมมำอยู่แม่นหยังน้อบาดนี้สงสัยพี่น้อง เนี่ย วีโว่ สงสัยเห็นหนูพี่น้อง หนูในป่าอ้อยนี่หลายเป็นตาหน่ายเลยพี่น้องนี่ เพิ่นก็เบิดมื้อเบิดเว็นเพิ่นก็สิมาคุกอยู่สวนอ้อยนี่ล่ะ ไล่หนูพี่น้อง น้องหมาน้องแมวยายก็ได้เนาะ ก็อยู่แล้วก็มีความสุขพี่น้อง ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะพี่